สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้มาเจอกันหน้าสดอีกแล้วนะคะ เพราะว่าจะมาลองแป้งให้ดูกันนะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นนะ พอดีว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยลิกได้ไป EVEANDBOY เมกะบางนามา ก็เลยไปซื้อแป้งอันนี้มาลอง เพราะว่าแถวบ้านอะมันไม่มีนะคะ คือจะเห็นบ่อยในเซเว่นนะ ของยี่ห้อนี้นะคะ แต่ว่าเป็นกล่องสีเขียว อันนี้เป็นรุ่นสีส้มนะคะ ยี่ห้อ Zendori อันนี้นะคะลิกซื้อ 403 มานะ เป็นสีเข้มสุดเลย คือตอนที่ซื้ออ่ะเขาจะมีชาร์ตสีให้ แล้วก็มันจะมีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 แล้วก็เบอร์ 3 เป็นเบอร์ที่เข้มสุด แล้วลิกเห็นสีมันน่าจะโอเค มันน่าจะเข้ากับผิว ก็เลยซื้อมาลองให้ดูกันว่าใช้แล้วจะรอดหรือจะเทานะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่ช่วยคอมเมนต์แชร์บอกกันว่าไปลองอันนี้สิ ไปลอง cushion นี้สิคะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบดีใจมากที่ทุกคนแบบมาแชร์มาแบ่งปันกันนะคะ แล้วก็มีอีกหลายยี่ห้อเลยนะคะ ที่ลิกไม่เคยซื้อมาใช้นะ ยังไงเดี๋ยวจะทยอยซื้อมาลองเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเล็ง cushion ของ MAC อยู่นะ แต่ว่าเห็นราคาแล้วคือแบบสะเทือนใจมาก 1,000 กว่าบาทนะ ก็ตอนนี้ก็คือเก็บข้อมูลอยู่ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ เผื่อว่ามันจะแบบมันจะโอเคอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องมีคนถามแน่ๆว่าใช้ลิปของอะไรนะคะ เป็นของยี่ห้อลีเละอันนี้นะคะ สี Pink Brown นี่ สีสวยมากแล้วก็ติดทนดีมากค่ะ คือทาครั้งเดียวอยู่ได้ถึงเย็นเลย สวอตให้ดูสักหน่อย นี่นะคะ มันจะเป็นสีชมพูอมน้ำตาล ลิกว่าสีเนี้ยเหมาะกับทุกสีผิวเลย แล้วก็ลิกเป็นคนที่ปากคล้ำยังทาแบบเนี่ยกบปากมิดเลยนะคะ แล้วก็มันไม่ได้แห้งเกินไปนะ แล้วก็ติดทนนานมากนะคะ ของอันนี้นะ ลิเละ ลิเละไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ก็ถ้าเกิดเทียบสีผิวของลิกกับของยี่ห้อรองพื้น MAC นะคะ ก็คือ NC 40-42 นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นคนผิวโทนเหลืองนะ แล้วก็สภาพผิววันนี้นะคะ คือจะมีรอยดำจากสิวนะคะ คือมันใช้เวลานานมากกับรอยดำเนี่ย คือลิกทาครีมทุกวันนะ มันยังจางแล้วแบบมันก็ยังหลงเหลืออยู่นะคะ แล้วก็มีสิวขึ้นมาเม็ดนึง เพราะว่าน่าจะแพ้โฟมล้างหน้านะ เพราะว่าลองใช้ยี่ห้อใหม่ สิวขึ้นมาเลยเม็ดหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองกันว่าจะรอดหรือจะเทานะคะ เขาบอกว่าช่วยกันน้ำกันแดดด้วยนะ เรามาดูกันว่าแป้งผสมรองพื้นที่ราคาไม่ถึง100 บาทเนี่ยจะให้ feeling ยังไงบ้าง แล้วก็จะเหมาะคนผิวแทนไหมนะคะ เปิดมาก็จะมีฟองน้ำ ซึ่งฟองน้ำก็เป็นอะไรที่ เล็กมาก แล้วก็คิดว่าใช้ไปนานๆแล้วขาดแน่ๆ เพราะมันค่อนข้างบางอะ่ะ ขาดแน่ๆ แล้วก็เปิดมา นี่ อุ้ย เขามีแผ่นนี้ด้วยนะคะ มันร่วง นี่นะคะ สีมันแบบมันเข้มดีอะแต่ว่ามันมีความแบบอมแดงนิดนึง ซึ่งผิวดีเป็นคนที่ผิวออกเหลืองนะ ไม่รู้ว่าทาแล้วจะเทาหรือเปล่า เดี๋ยวลองปาดสีให้ดูก่อน นี่ นี่นะคะ โอ้ เนื้อค่อนข้างที่จะแบบ มีความหนานิดนึงนะ รุ่นนี้เขาบอกว่า ไม่ได้คุมมันนะคะ แต่ว่าปกปิดแล้วก็กันน้ำกันแดด ถ้าเกิดใครหน้ามันอาจจะแบบ ต้องใช้รุ่นอื่นเนาะ นี่นะคะ ปิดรอยสิวได้นิดนึงนะ กลิ่นหอมดี กลิ่นหอม นี่นะคะ เรียกว่าสีก็ไม่ได้ทำให้หน้านี้ดูขาวเท่าไหร่เนาะ แต่ว่ามันก็ ยังไม่ได้บอกว่าตรงกับผิวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเนื้อแป้งเขามันออกแบบไปทางแดงๆนิดนึงไง ลิกว่าน่าจะเหมาะคนที่ผิวสองสีผิวแทนที่มีโทนสีที่ออกแบบแดงนะคะ อมแดงน่าใช้อันนี้ได้นะ แต่ว่าลิกเป็นคนโทนเหลืองเนาะ มันก็เลย ทาแล้วก็เลยดูไม่กลมกลืน อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ อย่างที่เห็น <laughs> มันก็ดูขาวกว่าผิวจริงอยู่ดีนะคะ เห็นปะ แต่ว่าโดยรวมอะลิกว่าเขาก็ยังแบบไม่ได้แบบว่าขาวจนเทาเวอร์เหมือนกับ cushion ที่ลิกเคยลองอะไรเงี้ย อันนี้คือยังพอแบบขาวแบบรับได้นะ แต่ถ้าถามว่า ถูกใจไหม ส่วนตัวก็คือแบบยังไม่โดน เพราะว่ามันยังไม่เข้ากับผิวเรานะคะ อยากได้แป้งที่มันแบบเหลืองกว่านี้นะ อันนี้น่าจะเหมาะคนผิวแทนที่ออกเป็นโทนแบบผิวสีแดงนะคะ เพราะว่าอย่างลิกคือเป็นคน โทนเหลืองเนาะ แต่ก็โอเค โอเค แบบยังพอแบบว่าไม่เฟลมากนะคะ ก็ขาวแต่ก็ยังขาวแบบรับได้หน่อย นะ อ่ะ เนี่ยการปกปิดของเขาก็ ไม่ได้ปิดอะไรมากมาย อ่ะ ก็ได้ลองให้ดูกันแล้วนะคะ เผื่อใครสนใจก็ลองไปหามาใช้กันดูแล้วกันนะ ราคา 69 บาทนะ เพราะว่ามันไม่แพงด้วยไง ดิก็เลยซื้อมาลองให้ดูกันนะ เผื่อใครที่มีผิวที่ออกแทนแล้วก็อมแดง จะได้แบบไปหามาลองใช้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีแป้งไหนอยากแนะนำให้ซื้อมาใช้อีกนะคะ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ